โอเคครับ สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Review นะครับ ในคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไม่น่าจะเกิน ห้า นาทีนะ ก็วิดีโอนี้นะครับผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับตัว Fuelet Wallet นะครับ ที่ผมได้ทำคลิปไปเนาะ เกี่ยวกับการทำ quest บน Zealy นะครับ ที่เขาจะเปิดให้ทำตั้งแต่ week ที่ หนึ่ง จนถึง week ที่ แปด นะครับ ก็ week หนึ่ง ตอนนี้วันนี้นะ วันที่ผมอัดคลิปนี้นะครับ สามสิบเอ็ด เดือนสิงหานะครับ วันสุดท้าย นะครับ อ่ะ ก็สามารถเข้ามาทำกันได้นะครับ ไม่แน่ใจว่าจะทำทำได้ถึงวันที่ หก สิงหาหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครทำไม่ทันไม่เป็นไร เพราะว่าเขามีเปิด อรอบสำรองให้ทำอยู่ในอนาคตนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครทำนะ ก็ตอนนี้เนี่ยสามารถเข้ามา mint NFT ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะครับสำหรับตัว Fuelet Week หนึ่ง นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ทำมาเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็มากดที่ Connect ครับ นี่นะครับ Connect ตัว Fuelet Wallet นะครับ แล้วก็กดที่ Check อ่า eligibility นะครับอ่าเช็คเขาเรียกว่าเช็คสิทธิ์นะครับ ซึ่งอันนี้เขาก็บอกว่าเราเนี่ยนะครับมีสิทธิ์ในการ mint NFT นะ ก็กดที่เคลมได้เลย โอเค อ่ะเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ gas fee อยู่ที่เท่านี้ Ethereum นะครับ ก็กดที่ approve ครับ โอเค ตอนนี้ก็เคลมเรียบร้อยแล้วนะครับ เคลมเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เพิ่งประกาศข่าวเมื่อกี้นี่เองเนาะ ก็เพิ่งเคลมไป หกสิบเก้า ตัว นะครับ เพิ่งมีคนเคลมไป หกสิบเก้า ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมก็เคลมเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ ทีนี้สมมติถ้าเกิดว่าเคลมเรียบร้อยแล้วนะครับ มาเช็คได้ที่ wallet เราเลยนะครับ แล้วก็มากดที่ตัวนี้อันที่สองนะครับ นี่เป็น portfolio ของ NFT นะครับ ก็จะเป็นตัวของ อ่า NFT นะครับ ตัวแรกที่เราได้จากการที่มาเคลมนะครับ หรือว่ามาทำ quest บน zealy นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับ ก็ขอช่องทางตรงนี้นิดนึงนะ พอดีว่าผมได้ทำตัว Twitter ใหม่นะครับ อันนี้ก็ จะพูดทุกคลิปแหละนะ พอดีว่าผมได้ทำใหม่นะ ถ้าเกิดว่าใครอยากติดตามข่าวสาร แล้วก็ไม่มีเวลามาเข้าดูใน YouTube อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ใช้ Twitter ก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับ อันนี้ผมก็จะค่อยๆลงนะครับ เกี่ยวกับข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับ airdrop นะครับ แล้วก็รวมถึงการทวีตเกี่ยวกับ airdrop อื่นๆด้วยนะครับ ที่คิดว่ามันไม่จำเป็นต้องโพสต์คลิปนะครับ เพราะว่าอย่างเช่นคลิปเนี้ยจริงๆมันก็ สั้นๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องโพสต์ก็ได้ แต่ว่าอันนี้ก็ลงมาเผื่อไว้นะ เผื่อว่าใครทำไม่เป็นนะครับ อันนี้ผมก็จะบอก step หนึ่ง สอง สามอะไรอย่างนี้ แล้วก็เคลมยังไงก็จะบอกนะครับ ยังไงก็ฝากไปตามด้วย นะครับ นี่ Crypto Review นะครับ เดี๋ยวจะแปะนะครับตัวของลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะครับ ยังไงก็ฝากไป follow ด้วยแล้วกันเนาะตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ฝากช่องทางนี้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับที่ใครเคลมเรียบร้อยแล้วก็ยินดีด้วยนะครับ คุณก็จะ สามารถไปรอทำใน week ที่สองได้เลยนะครับ แค่นี้นะ อันนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครทำตอนนี้ทันก็รีบเข้ามาทำนะครับ อันนี้ผมก็เฉลยไว้ใน ตัวของอ่า Twitter นะครับ แล้วก็จะมีประมาณ ห้า ตัวนะครับ ห้า intro นะครับ ห้า quest นะครับ แต่ว่า quest ข้างล่างเนี่ยมันผมจำไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่าเวลาทำไปมันก็หายไปเนาะ ก็เลยไม่สามารถรื้อฟื้นความจำนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดูทุก quest นะ วันนี้ขออภัยด้วย เดี๋ยวอ่า quest ต่อไป week ต่อไป week ที่สอง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ นะครับ ในตัวของ Twitter แล้วก็ทาง YouTube เลย เดี๋ยวจะมาทำให้ดู นะครับโอเคเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ตามตัวของ Fuelet Wallet อยู่นะครับยังไงก็มามินด้วยนะครับอ่าแล้วก็จะได้ตัว NFT มานะนะครับตัวนี้ นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่ฟังจนจบนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ